นี่ครับโหเตียนเลยฮะ นี่ครับ คอมไบฮะ เกี่ยวข้าวสาลีครับเรียกว่าวีทครับ ที่เมืองนอกเรียกว่าวีท เอ้ปั่นแล้ว เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวละ นี่ฮะ ที่จะเก็บเกี่ยวแล้วจะเข้าไปไอ้ตรงกลางครับ เราจะเข้าไปด้านใน นี่ครับโหเตียนเลยฮะ นี่เศษที่เหลือ อันนี้เศษจะพ่นออกมาแต่ส่วนข้าวเนี่ยจะข้าวสาลีจะอยู่ในแท้งสีดำๆข้างบนนะ ไปแล้วครับนี่ เข้าไปเลย อันนี้จะไปทำอัดฟางต่อฮะ นี่ข้าวสาลีอย่างที่เห็น นี่ ยิ่งแห้งยิ่งดีฮะถ้ามากกว่าถ้ามีน้ำมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าไป ถ้าไปลงสีอ่ะเขาไม่รับถ้ายิ่ง เอ่อถ้ายิ่งแห้งมากเท่าไหร่ยิ่งดีอ่ะได้ตังค์มากขึ้นนั่นเองสำหรับชาวนา คือเนี่ยคือทำเนี่ยค่อนข้างนีทเลย หลังจากนั้นก็หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาเครื่องอัดฟางมาอัด อัดได้สบายเลย นะเก็บเกี่ยว แป๊บเดียวไปเย็นนู่นแล้ว นะครับนี่ นี่ครับข้าว เก็บเกี่ยวข้าวสาลีที่เมืองนอกนี่สั้นแบบไม่ไม่มากเลยเนี่ย แค่นี้เอง ประมาณ สักประมาณสิบเซนได้ ตัดออกไป วันนี้ ข้าวสาลีที่เอ่อ ที่ยุโรปครับนี่ฮะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับช.ด่านช้างกรุ๊ปครับ